คุณเคยถามตัวเองบ้างหรือไม่ว่า จุดหมายปลายทางที่แท้จริงของชีวิตอยู่ที่ไหน ตราบใดที่ยังตอบปัญหานี้ไม่ได้ ตราบนั้นเราจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความลังเล ไร้จุดหมาย เหมือนคนที่เดินอยู่ในที่มืด ไม่เห็นอันตราย แม้ตั้งอยู่ในเฉพาะหน้า เหมือนนกที่บินวนอยู่ในมหาสมุทร เพราะหาฝั่งไม่พบ เราเกิดมาเพื่ออะไร เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแสวงหาความสำเริญสำราญให้กับชีวิตไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น เราไม่ได้เกิดมาเพื่อความลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในรสอร่อยของโลก คือกิน กาม เกียรติ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทาสของชีวิต เราไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อศึกษาเล่าเรียน ทำการทำงาน ตั้งหลักปักฐาน มีครอบครัว มีลูกมีเต้า แล้วก็แก่ แล้วก็เจ็บ แล้วก็ตายไป ถ้าเราเกิดมาเพียงแค่นั้น เท่ากับว่าเกิดมาเพื่อเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารเท่านั้น เป็นเหยื่อหนอนไปชาติหนึ่งชาติหนึ่ง ไม่พ้นโลกนี้ไปได้ แม้จะมั่งมีเงินทองสักปานใดก็ไร้ซึ่งความหมาย แต่เราเกิดมาเพื่อที่จะปลดเปลื้องพันธนาการโซ่ตรวนเครื่องรัดร้อยที่ผูกมัดจิตใจของเราไว้ ไปสู่ความเป็นอิสระ เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้พ้นจากอำนาจ ความครอบงำของกิเลสตัณหา เพื่อพัฒนาชีวิตและจิตวิญญาณให้สูงขึ้น เจริญขึ้น สู่ฐานะอันสูงสุดที่จะไปถึง นั่นคือการทำจิตให้บริสุทธิ์ ข้ามแดนแห่งความมืดมนของชีวิต เพื่อให้เข้าถึงจุดจบของชีวิตที่สุดแห่งทุกข์ คือพระนิพพาน